4 และนี่คือหุ้นโนโวปี 2025 ต้องบอกก่อน หุ้นโนโวหรือชื่อเต็มๆหุ้น Novo Nordisk เป็นหุ้นที่ทำธุรกิจทางด้านชีวเภสัชกรรม โดยเฉพาะยาลดความอ้วน และยาโรคเบาหวาน สัญชาติเดนมาร์กที่มีรายได้และกำไรมากที่สุดในยุคหนึ่ง โดยหุ้นโนโวถูกก่อตั้งในปี 1926 ที่เดนมาร์ก โดยผู้สร้างคือออกัสต์ ครอปและมารี ครอก ร่วมกับแฮนส์ คริสเตียน เฮจดอน โดยพวกเขาได้ทำยาที่ช่วยชีวิตผู้คนได้หลายล้านคน และสร้างมูลค่าได้หลายล้านดอลลาร์ ในปี 1922 อินซูลินถูกค้นพบครั้งแรกในแคนาดา โดยภรรยาของออกัสต์ ครอก และมารี ครอก เป็นแพทย์และป่วยเป็นเบาหวาน เธอเป็นผู้กระตุ้นในการเดินทางไปแคนาดา เพื่อเรียนรู้เรื่องอินซูลิน ด้วยความรักและความหวังในการช่วยภรรยาของเขา กลายเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดในการรักษาเบาหวาน ที่นำไปสู่การเดินทางไปแคนาดาและกลับมาเดนมาร์ก พร้อมแรงบันดาลใจในการนำอินซูลินกลับมาเป็นตัวยารักษาเบาหวาน โดยสามารถผลิตยาที่ดีและใช้กันยาแพร่หลาย โอเซมปิก หรือเซมากลูไทด์ยารักษาเบาหวานชนิดที่ 2 หรือ GLP-1 Receptor Agonist ซึ่งเป็นยาที่ขายดีมาก ถึงขนาดถ้าถามคนที่เป็นโรคเบาหวาน ยังบอกเลย โคตรดี โคตรแจ่ม ถึงขั้นมีคนบางกลุ่มเริ่มใช้เพื่อลดน้ำหนักแม้ไม่เป็นเบาหวาน ความต้องการพุ่งสูงมาก ซึ่งทำให้ NVO ทำยาลดน้ำหนัก Wegovy ลดน้ำหนัก และแบบเม็ด Rybelsus ยาเม็ดเซมากลูไทด์ผ่านมาแค่ไม่กี่ปี ราคาถึงราคาตกต่ำถึงขนาดนี้ ทั้งๆที่เป็นบริษัทยาสัญชาติเดนมาร์กที่เป็นที่หนึ่งในด้านยา ความต่างจุดเปลี่ยนที่ทำให้ NVO ตกต่ำขนาดนี้ 1. มีคู่แข่งใหม่ๆเข้ามาในตลาดยาโรคอ้วน และเบาหวานมากขึ้น เช่นคนคู่แข่งใหญ่ที่เข้ามาตีตลาดโรคอ้วนโดยเฉพาะอย่างมูนจโลของลิลลี่ ที่ฉีดเข้าผิวหนังในสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ที่สามารถปรับขนาดได้ทุกๆ 4 สัปดาห์ ที่มีการขายดีมากๆ ถ้าเทียบกับรถโกวีของโนโวที่สามารถฉีดได้หนึ่งครั้ง แต่ต้องเพิ่มขนาดยาไปเรื่อยๆ 2. ยาสู้คู่แข่งไม่ได้ และยาที่ขายดีใกล้หมดสิทธิบัตรด้านยา ยี่ห้อโอเชียนปิก เวโทรวีใช้ตัวยาเซมากลูไทด์จะหมดลิขสิทธิ์ในประเทศใหญ่ๆ เช่น แคนาดาในปี 2026-2027 และถ้าตามมาด้วยยุโรปและญี่ปุ่นในปลายปี 2031 และถัดมาด้วยสหรัฐอเมริกาในเดือนธันวาคมปี 2031 และ 2032 3. การปรับคาดการรายได้น้อยลด จากเป้ากำไรจากการขายที่ได้รายงานในปี 2025 คาดการจะเติบโตที่ 13-21%กำไรจากการดำเนินงานอยู่ที่ 16-24%และยอดขายของ Wegovy และ Ozempic ในสหรัฐและตลาดต่างประเทศ เติบโตค่อนข้างช้ากว่าที่คาด ทำให้หุ้นโนโวร่วงลงกว่า 30%ในสัปดาห์เดียว ซึ่งมีการประกาศแต่งตั้ง CEO คนใหม่ และบางธนาคารหรือบางแบงก์ในสหรัฐ มีแนะนำให้ทำการปรับสัดส่วนราคาเป้าหมายลงมาอีก ตกแบบนี้เป็นวิกฤตหรือโอกาส 1. หุ้นมีเงินสดที่สูง โดยมีมูลค่าทางตลาดที่สูงมาก และมีหนี้สินที่ต่ำ มูลค่าทางตลาดจะเติบโตอยู่ตลอดทั้งกำไร โดยจะเห็นได้จากความมั่นคงทางการเงินของบริษัทตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2024 มีความมั่นคงที่สูง มีโอกาสในการสร้างยาที่ดีมาสู้กับคู่แข่ง โดยการที่จะสร้างยาที่สามารถมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องใช้เงินสดในการลงทุนสร้างหรือเผาเงินที่สูงมาก 2. โฟกัสในการทำตัวยาลดความอ้วนกับลดน้ำหนักอย่างเดียว โดยการทำแบบนี้อาจจะสร้างตัวยาที่ดีกว่าคู่แข่งได้ในอนาคต ส่วนใครที่จะเลือกหุ้นตัวนี้ อย่าลืมศึกษาก่อนลงทุน Good luck. Bye bye.